วัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ในรายการลำไทย Story นะครับก็ EP นี้พิเศษเพราะว่าเราจะมาบำบัด กันด้วยเสียงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เพราะว่าเราจะมีการสัมภาษณ์คนในงานหรือว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเจ้าของคนจัดโครงการนี้ใช่ไหมครับฤทธิ์
อะไรอะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่
เข้าไปดูข้างใน
เออเข้าไปดูข้างในครับ
อ่ะตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเจ้าของโครงการนี้กันแล้ว โครงการนี้ผมอยากรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรชื่อจริง
อืม
ๆ เลยครับ
ก็คือเป็น Gong Bath for Ambu Bag ซึ่งเป็นชื่อที่เราตั้งเพื่อที่จะให้มันรวบๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่างานเนี้ยมันคืออะไรและทำด้วยอะไรนะคะ
ครับผม
คือคลื่นเสียงเขาก็จะมีทั้ง crystal bowl ที่คนบางท่านอาจจะเคยทำแล้วก็จะมี gong bath ที่เป็นเหมือนฆ้องทีนี้กิจกรรมของเราเนี่ยจะเป็นตัวใช้ฆ้อง
ครับ
for Ambu Bags ก็คือว่าเราจะระดมทุนท่านที่มาเข้ากิจกรรมนะคะ
ครับ
ก็จะท่านละ500อันเนี้ยเขาจะเอาไปซื้อ Ambu Bags ที่ใช้กับรถในปอเต็กตึงรถกู้ภัยเวลาที่เราต้องช่วยหายใจคนที่ฉุกเฉินนะคะเขาจะใช้เป็นแบบมือบีบก่อน กิจกรรมนี้มันก็เหมือนกับว่าเราช่วยทั้งคนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยแล้วก็ได้ระดมทุนไปช่วยด้วยซึ่งเป็นของโรตารี่กรุงเทพมหานครนะคะ
คำแบบว่าคือถ้าหน่วยกู้ภัยอื่นๆเนี่ยอยากจะมารับตรงนี้ด้วยก็
ได้เลยได้เลยค่ะสมมติว่าเขาขาดแคลนเพราะบางครั้งใช้แล้วมันต้องทิ้งเลยหรือเขาทำความสะอาดไม่ได้หรือว่าเขารู้สึกว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วอยากจะขอก็มาติดต่อได้เลยใช่ใช่ค่ะ
มาติดต่อได้เลยนะครับผมติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่สโมสรนะคะก็จะมีทาง Facebook ชื่อโรตารี่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ LINE แอดก็ได้ง่ายดีนะคะ
ครับ
@rotarykm ก็คือมาจากกรุงเทพมหานครใช่
นะครับก็
ใช่
โครงการนี้นะฮะก็ถือว่าได้ทั้งแบบว่าผู้ที่มาเข้าร่วมโครงการนะฮะแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วย
อืม อืม ใช่ใช่
นะได้ช่วยเหลือคนด้วยนะฮะโครงการแบบนี้จะจัดบ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ใช่ค่ะจะจัดทุกเดือนเลยค่ะสามารถติดตามกิจกรรมได้จาก LINE แอดที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ @rotarykm หรือว่า Facebook โรตารี่กรุงเทพมหานครก็ได้ค่ะแล้วก็หลังจากที่มอบ Ambu Bag ก็จะมีภาพขึ้นให้ดูด้วยนะเราจะไปมอบข้างๆรถพยาบาลของมูลนิธิกู้ภัยเลยค่ะ
เรียกว่าสุขกายสุขใจ
อ่าใช่
งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูว่า
ลอง
จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันตอนท้ายตอนนี้เราเสร็จกันแล้ววันนี้ขอบคุณหมอแยมมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะได้เลย
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเขาเรียกว่าเป็นคุณครูเป็นอาจารย์นะฮะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะก็ชื่อซินนะคะก็ เป็น Sound Healer นะคะที่เมื่อกี้ได้เล่นตัว กองหรือว่า Sound Healing นะคะให้กับทางคุณริสแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
แล้วก็พอดีว่าเมื่อกี้
ค่ะ
ทางคุณครูให้พวกผมหยิบไพ่
ใช
ผมไม่แน่ใจว่าไพ่อะไรครับ
่ อันนี้จริงๆเป็น Oracle Card ค่ะ ก็เหมือนกับว่าพอจบ session อย่างเงี้ยค่ะ ก็มันตัวเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆกับตัวที่เป็น activation card หรือว่า activation code แล้วกันค่ะ ที่หลังจากเราจบ session ไป สมมุติถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคำถามที่เราอาจจะติดใจหรือว่าสงสัยอยู่เป็นตัว
ครับ
encouragement หรือว่า reflection อะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆหยิบไพ่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะแบบช่วยได้ ไหนคุณดีได้เป็นตัวไหนคะ
อันนี้ได้เป็น
อันนี้ก็คือเป็นไพ่ที่เขาบอกว่า where are you being called to journey to คือตอนนี้ค่ะของเราเองอะดีเลยค่ะ ก็จริงๆมันก็เหมือนมันก็เป็น sign ว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันก็กำลังแบบมาหาเรานะ แล้วเราก็ถูกเลือกให้ไป ลอง journey ใหม่ๆดู
ใช่ใช่
อ่า ได้
แล้วพี่ได้อะไรมา
ไหนได้อะไรคะ ปกติอะค่ะเราเป็นคนสนใจอะไรในเรื่องของแบบทำเพื่อสังคมหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะมีไหม
ครับผม เหมือนก็ชื่นชอบครับเหมือนชอบช่วยเหลือ
อ๋อ
กับสังคม ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าในเนี้ยค่ะมันเป็นแบบ double mission ก็คือเป็น channeling แล้วก็ uplifting humanity ก็เหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นตัวที่แบบการนี้เขาก็อาจจะ confirm เราก็ได้ค่ะว่าเออตัวเราเองก็เหมือนแบบถูกเลือกมาแบบถูก channeling มาให้แบบ uplifting แบบ humanity ก็คือสังคมหรืออะไรเงี้ยค่ะในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ Wow.
ก็เรียกว่าเหมือนมีความตั้งใจก็คือวันหนึ่งก็คืออยากจะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือแบบคนที่แบบด้อยโอกาสที่ไม่ได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะเหมือน ผลักดันตัวเองไปให้มี power มากพอที่จะสามารถทำได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะที่บอกว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดอยู่อะ
ใช่ ครับ
เราสามารถทำมันได้ก็ถือซะว่าเอาตัวเนี้ยค่ะเป็นกำลังใจในสิ่งที่แบบเราคิดเราฝันอยู่แล้วก็ ทำให้มันเป็นจริงค่ะเพราะว่าก็เชื่อว่ามีหลายๆคน support อยู่แล้ว
ครับ โอเค happy มาก
อุ้ยดีใจค่ะ เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับผม
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวติดตามได้ทางไหนครับ
ค่ะก็ Instagram นะคะ cindt ค่ะ .style นะคะ style ค่ะ ถ้าใครสนใจพวก supplement นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ ก็จริงๆก็มีทำเป็นตัวvegan protein powder นะคะ แล้วก็มีเป็นพวก sleep supplement ค่ะ แล้วก็รวมถึงก็จะมีพวก superfood ด้วยค่ะ ชื่อแบรนด์ Delicious Wellness นะคะ ก็ยังไงก็สามารถติดตามได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในการบำบัดครั้งนี้นะครับก็ รู้สึกว่าสบายตัวสบายใจนะครับมีความผ่อนคลายมากเพราะว่าคือหลับตั้งแต่5นาทีแรกใช่ครับหลับคือแบบหลับไม่รู้เรื่อง ก็ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยาก เจอคลิปคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็พิมพ์มาได้เลยนะครับก็บ๊ายบายครับลำไทย Story นะครับ EP นี้บ๊ายบาย